สบายใช่ไหม
ใช่
ครั้งแรกก็โอเคนะ มาทำงานวันแรกอ่ะโอเค
อ่าครับ
ก็มาทำงานตอนแรกเห็นมาทำงาน ตอนนั้นยังไม่รู้จักสนิทกันใช่ป่ะ
ครับ
ก็มีสัมมาคารวะโอเคทักทายยิ้มแย้ม แล้วก็มาดูสักวันสองวันเนี่ย บางก็ห่อข้าวอะไรมาอะไรเงี้ยรู้สึก
อืม
น่าจะเป็นคนมัธยัสถ์ประหยัด
ครับ
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตไม่เสียยอมเสียเงิน ครับ
อ่า
ได้มาคุยกัน
ครับ
บางก็เริ่มมีเป็นคนมีหลักการ ในการทำงาน จะไม่ทำลุยลุยเหมือนน้าต้นจะไม่ทำ จะทำก่อนคิด จะไม่ทำโดยไม่ได้คิดต้องคิดก่อนทำ มีหลักการมีความคิดของตัวเอง สูง
สูงเลยใช่ไหมนะ
ใช่
แล้วสูงแล้วมันดีไหม
ก็ดีในที่ว่าการตัดสินใจของตัวเองไงถ้าเกิดผิดคือตัวเองก็ผิดใช่ป่ะถูกก็คือว่าถูกไปเลย
อ่า คืออ่ะเท่าที่แบบว่าผมมาอยู่รังสิตเนี่ย เกือบ2 ปีกว่าเนี่ย น้าประทับใจในตัวมีอะไรที่แบบประทับใจไหมในตัวผม
จาก ตอนแรกบังอ่ะน้าไม่รู้ว่าทำอะไรมั่งเป็นอะไรมั่งนะแต่ทำตามน้าคือมีแค่ล้างแค่ถอดแค่อะไรปิ้นอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยบังไปไกลกว่านั้นไง คือสามารถเป็นหัวหน้าได้ ทำงานเป็นเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรบังเก่งเรื่องแอร์ก็เก่ง คือพัฒนาขึ้นเยอะ
อ๋อ
เยอะมากภายใน2 ปีเนี่ย
ครับ
เยอะเยอะคือถือว่าเก่งเลยอ่ะ ในรังสิตเนี่ยเขาเสียเหรอ มีอีโคสูง
อืม อืม
ถ้าเกิดเราไม่คุยด้วยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยคือเราต้องคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นโลกส่วนตัวสูงนี่เหรอนะ
ใช่ปะล่ะเออส่วนตัวสูงใช่ใช่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ย ผมจะไปทหารแล้ว แล้วก็น้ามีอะไรแบบ อยากจะบอกไหมแบบอยากจะพูดมาตั้งนานแล้วอยากจะบอกตั้งนานแล้วมีไหมครับอยากจะฝากไว้
อืม ใช้ชีวิตในการเป็นทหารดีกว่า คือว่า เรามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ไงแล้วอาจจะไปใช้ไปดัดแปลงในการที่เราไปฝึกไปอะไรในทหารก็ได้ ใช่ปะล่ะเผื่อมีช่องทางไงที่จะทำที่พัฒนาได้อีกไง
ครับ
ใช่ปะ
ครับพัฒนาต่อยอดไปอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อยอดเผื่อไปบ้านเจ้านงเจ้านายอะไรเงี้ยนายทหารนายอะไรเราก็ได้ทำได้อะไรเงี้ย
อืม ครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกที่ผมแบบประทับใจในตัวนั้นก็คือ
โอเค
น้าเป็นคนที่แบบพาทำงาน แล้วก็ บางครั้งก็ขอขึ้นไปทำเองก็บางครั้งก็ไม่ค่อยอยากให้ทำแต่หลังๆมาก็ปล่อยแล้วเพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่ <laughs> มมีอายุขึ้นแล้ว
<laughs> เริ่มไหวแล้ว ใช่
ก็ สนุกนะช่วงแบบว่ามีเด็กๆฝึกงานเข้ามาตอนนั้นฟิล์มกับทอน
ใช่ สนุกสนุก
ก็สนุกรู้สึกดีนะมาทำงานกับน้ารู้สึกโอเคก็อยากจะสัมภาษณ์น้า อยากสัมภาษณ์เพราะว่าเคยทำงานอยู่ด้วยกันตอนอยู่คณะแพทย์นะครับ
ใช่มาตอนแรกๆคณะแพทย์
ใช่ โอริโอมาก่อนนะชอบกินโอริโอ
นะเออ
แล้วก็ชอบเคี้ยวเนาะกินได้กิน <laughs> จำได้จำได้ ขอให้นะสุขภาพแข็งแรง
อ่า
แล้วก็ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือประมาณนั้น
นะขอให้บังเจริญในการหน้าที่การงาน เกิดอยากได้อะไรก็เป็น ทำไป
ครับ
บางทำได้อยู่แล้วทุกอย่างถ้าอยากเป็นทหารก็ทำได้อยากเป็นทหารก็เป็นได้ใช่ไหม
ครับ
อยากเป็นช่างก็เป็นได้เป็นอะไรก็เป็นได้ถ้าเกิดเราลงมือทำอ่ะเพราะบางอายุน้อยได้อยู่แล้ว
ใช่ครับนะ ครับ
โอเค
ขอบคุณครับนะ
โอเค เดี๋ยว <laughs> เราไม่ต้องตอบอะไรเลยใช่ไหม
ตลกแล้วนะ
<laughs> ถือว่าเก่งที่หนึ่งเลยอ่ะ ครับ